เอาล่ะผลไม้เปลี่ยนสีกันหน่อยอ่าเปลี่ยนสี <laughs> ผลไม้เปลี่ยนสีหน่อยโอ้โหแดงสีชมพูสี golden สีเขียวสีฟ้าสีแดงอันนี้ก็มีครับอันนี้คือเปลี่ยนสีเหมือนกันอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับ Grow a Garden นะครับสถานะลับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดถึง topic หัวข้อนี้กันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยคือมีคอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับเขาคือสถานะ Disco นะครับ <laughs> พูดไปใครจะเชื่อสถานะเต้นเนี่ยนะมันจะมีเหรอ Moonlit Frozen และ Disco ครับถ้าถามว่าเอายังไงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อเราเจอสถานะนี้นี่นี่จะเป็นแบบนี้เลยผล <laughs> ผลไม้คุณจะเปลี่ยนสีคุณจะเต้นอย่างนี้นี่เองนะฮะท่านผู้ชม อ่ะผมอยากจะเก็บเอาไว้นะครับสักอันหนึ่งเออแป๊บหนึ่ง <laughs> เรากดล็อกไว้ก่อนอันนี้คือหาไม่ได้แล้วอ่ะ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับคือเขาหาไม่ได้แล้วนะฮะไหนใหญ่กว่าเดี๋ยวผมจะเด็ดออกมาสักอันหนึ่งน่าจะติดเอ่อสีเลือดเรียบร้อยโอ้แต่ว่ามันหายากอะทุกคนล็อกไว้สองอันเลยดีกว่า <laughs> ล็อกเอาไว้มีอีกไหมในสวนเรานะครับท่านผู้ชมสวนของผมเนี่ย มีแค่นี้ครับ มีแค่สี่ผลเท่านั้น สถานะ Disco นี่ไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในเว็บไซต์กันดีกว่าซึ่งตอนนี้ใครที่มี Disco นะครับห้ามขายเด็ดขาดนะครับเออเป็นสถานะที่ rare ที่สุดในเกมนะตอนนี้นะซึ่งผมก็มีแค่ mango ด้วยเสียดายมากเจ้าต้นนี้ไม่ติดด้วยนะถ้าต้นนี้ติดก็คือเขาจะคูณเยอะที่สุดในเกมนะครับคูณเยอะกว่าสายฟ้าฟาดและก็คูณเยอะกว่าดาวตกนะครับดาวตกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมเจ้า Disco ตัวนี้นะครับคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะฮะคือเจมก็บ้าจี้นะทำอะไรขึ้นมาแบบนี้มาเดี๋ยวเราเข้าไปในเว็บกันหน่อยดีกว่าเว็บไซต์ Official นะครับแวะมานิดหนึ่ง Disco Roblox Grow a Garden นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าสถานะนี้นะครับเขาจะมีอีเวนท์ที่เป็นแบบนี้นี่คือ Disco Icon อีเวนท์ที่จะเป็นแบบนี้ได้นะครับคือตอนไหนรู้ไหมคือตอนที่ จี เอ็ม อยากจะสร้างมันขึ้นมาครับ <laughs> What แล้วดูมีโอกาสจะทำให้ผลไม้ของคุณเนี่ยเป็น Disco เต้นอย่างมันเลยใช่ครับ มันมีครั้งเดียวใน Grow a Garden ที่เพิ่งเกิดมาตอนนี้นะครับก็คือก่อนอัปเดตนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาคือไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะเป็น Disco ที่เป็นสถานะที่ rare ที่สุดณตอนนี้นะครับซึ่งคำอธิบายง่ายๆนะครับเจ้า Disco เนี่ยมันแพงมากๆเลยแพงที่สุดในเกมเลยซึ่งเนี่ยมันเกิด by เอ่อคุณเจนเดลเท่านั้น <laughs> หรือว่าคนที่สร้างเกมนั่นแหละก็คืออยากสร้างก็สร้างขึ้นมาเองเลยซึ่งสถานะ Mutation Disco เนี่ยเป็นสถานะที่แรงที่สุดในเกมเอ่อเรียกได้ว่าคูณเยอะที่สุดในเกมซึ่งเขาเนี่ยจะคูณผลไม้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะฮะซึ่งในขณะที่เขาเป็นแบบว่า Disco เนี่ยผลไม้คุณจะเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะอย่างที่ผมเห็นไปนะครับก็คือ rainbow เลยเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนสีแบบมั่วตัวไปหมดเลยครับนี่ลักษณะก็ประมาณนี้เปลี่ยนสีกันไปนะฮะ
It's raining tacos.
นี่ไอไอไอนี่คือเพลง <laughs> เพลงที่ตอนอัปเดตมานะ เพลงนี้เลย ซึ่งอ่ะท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันเวอร์แค่ไหนเจ้า Disco นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขายให้ดูกัน ซึ่งสถานะที่ติดเยอะที่สุดตอนนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอันอันนี้ครับ น้ำหนักเยอะกว่า ซึ่งเจ้าตัวนี้น้ำหนัก ยี่สิบ กิโล แต่นี่คือ แปดสิบ กิโล <laughs> อ่ะ ขออันเล็กก่อน อันเล็กก่อน ยี่สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล แปดสิบ ล้าน และอันนี้อันใหญ่มาก อันนี้มันบั๊กนะ มันขึ้นแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวและคุณ <laughs> และคุณขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย เดี๋ยวตกลงมานะนั่นไง โอ้ เดี๋ยวก็ขาหักขาพลิกขึ้นมาอีก แปดสิบ กิโล กี่บาทครับ หนึ่งพัน ล้านครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ติด moonlit นะ เออเขาเรียกว่า bot lit นะครับ ถ้า bot lit ก็คูณขึ้นมาอีก นี่คือแค่ผลไม้ที่แบบ <laughs> mango <laughs> มา เดี๋ยวเรามาคำนวณคร่าวๆกัน ถ้าสมมุติไม่ใช่ mango แต่เป็นเห็ด ซึ่งผมมีสูตรคำนวณอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรคำนวณกันดีกว่า เล่นๆกันนะครับ ถ้าสมมุติผมได้ Disco แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็ติดทุกอย่างในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง กับราคาที่แพงที่สุดเลยนะครับ เจ้าเห็ดหรือว่าอะไรก็ตามนะที่ผมเคยเห็นมา ไป เดี๋ยวเราไปคำนวณคร่าวๆกันดีกว่านะฮะ โอ้ เขามีคำนวณให้เรียบร้อย นี่ โอเคไม่ต้องคิดเองแล้วครับ สูตรคำนวณง่ายๆนะครับ ถ้าคุณมี Disco นะครับท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้คือ rainbow rainbow บวกสายฟ้าฟาด บวก frozen <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น มีช็อกโกแลต mutate เก่าที่หาไม่ได้แล้วช็อกโกแลต มี moonlit อันนี้ปกติ มี Disco ครับ อันนี้เวอร์มาก มีดาวตก แล้วก็มี bot lit แล้วก็มีซอมบี้นะฮะท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยมีหมดแล้วนะยกเว้นช็อกโกแลตกับ Disco นะครับ ที่เราไม่สามารถสร้างเข้ามาได้นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โห คูณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เท่าครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาคำนวณคร่าวๆกัน มันมีเห็ดอันหนึ่งครับ ซึ่งเจ้าเห็ดตัวนี้นะครับของผมเนี่ย เจ็ดสิบสี่ กิโลใช่ไหม ราคาต้นก็ประมาณ สี่ห้า แสนเองนะครับ แต่ว่ามันมีเห็ดอันนึงนะครับที่หนักประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะฮะ ซึ่งราคาขายแบบไม่ติดอะไรเลยนะ สองล้าน <laughs> ราคาขาย สองล้านแล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาคำนวณคร่าวๆกัน ถ้า สองล้าน อันนี้คือ สองล้านนะครับ เราคูณทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าเราติดทั้งหมดในเกมนี้นะตอนนี้นะ คูณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เท่า เบาะหน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน สามหมื่นแปดพัน ล้านในชิ้นเดียวครับ <laughs> ก็คือ โอ้โห ผลไม้ตัวนี้นะครับ เจ้าเห็ดที่ผมบอกว่าเขาติดแทบทุกอย่างเลยเนี่ย อันนี้คือ เจ็ดพัน ล้านนะ อันนู้นคือ สามหมื่นแปดพัน ล้านครับ <laughs> มากกว่านี้ประมาณ ห้า เท่า และเราเปลี่ยนนิดนึง ถ้าสมมุติต้นไม้เนี่ยเป็น candy blossom นะครับ candy blossom ที่ใหญ่มากๆเนี่ย ก็คือผลหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบ ล้านเลยนะ เราคูณ ห้า เข้าไปครับ เบาะหน่วย สิบ ร้อย พันหมื่นแสนล้าน สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้านครับ ซึ่งถ้าตีกลมๆนะครับประมาณ สองแสนล้านนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านั้นอีกนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะขึ้นไป ห้าแสนล้านก็ได้หรือว่าผลเดียวเนี่ยล้านล้านเท่าสวนผมเลยก็ได้นะครับ <laughs> นี่คือผลไม้ลับ ไม่ใช่ผลไม้ลับ สถานะผลไม้ลับนะครับท่านผู้ชม Disco นั่นเองนะฮะ โอ้กลางคืนพอดี โอ้สีเลือดด้วยขอบคุณมาก Disco Disco และถ้าเรามี raccoon เนี่ย ก็คือสามารถขโมย Disco ได้รัวๆเลยนะ เออแต่น่าสนใจมากแต่ว่าไม่มีรหัสไหนมี Disco เลยตอนนี้โถอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้สถานะลับอย่าลบอย่าขายเด็ดขาด ใครมีขายไปแล้วบ้างเนี่ย หรือว่าทำอะไรพลาดเผลอเอาไปให้นกฮูกกินอะไรเงี้ย คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะฮะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากไว้สำหรับ Disco See you ผม
It's raining tacos.